สูงสุดในประวัติศาสตร์ ห้า อันดับศิลปินเดี่ยวที่มียอดขายอัลบั้มวันแรกสูงสุดในประวัติศาสตร์ K-pop ออกมาขอโทษต่อยอดขายอัลบั้มวันแรกของแทฮยองจนเกือบหลุดอันดับ หลังจากที่ทาง K-pop Chart ได้ออกมาเผย ห้า อันดับของศิลปินเดี่ยวที่มียอดขายอัลบั้มสูงสุดในประวัติศาสตร์ ก็ทำเอาหลายคนนั้นฮือฮากันเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังตามมาด้วยดราม่าอัลบั้มแทฮยองที่ไม่ได้ถูกนับเข้าชาร์ตอีกด้วย ทาง K-pop Chart ได้ออกมาเปิดเผยยอดขายวันแรกสูงสุดศิลปินเดี่ยวในฮันทอมีอันดับดังนี้อันดับที่ ห้า คิมจีซู พี่ใหญ่ของวงที่ได้ปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวออกมาคนสุดท้ายของวงสำหรับคิมจีซูหรือจีซูแบ็คพิงค์ในช่วงเดือนมีนาคมก็ได้ปล่อยอัลบั้มพี่ใหญ่ของวงออกมาในชื่อ Me เพลงที่ฮิตติดหูหลายคนมากเลยนั้นก็คงไม่พ้นเพลง Flower กับท่าเต้นที่หลายๆคนนำไป cover กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งตอนปล่อยเพลงนี้แค่ก่อนจะ premiere ก็มีคนรอชมผ่าน YouTube แบบเรียลไทม์เกิน ห้าแสน คนกันแล้ว อัลบั้ม Me ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากยอดขายถล่มทลายทำให้จีซูกลายเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงเดี่ยวคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำยอดขายเกินล้านก๊อปปี้ภายในสัปดาห์แรกส่วนในวันแรกที่ปล่อยอัลบั้มก็มียอดขายพุ่งสูงถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเก้า ก๊อปปี้ อันดับที่ สี่ อิมยองอุง ศิลปินหนุ่มเกาหลีผู้มีความสามารถในการร้องเพลงเป็นอย่างมาก นักร้องทออันดับต้นๆของเกาหลีใต้อย่างแท้จริง และเป็นผู้ครอบครองชาร์ตอันดับหนึ่งมากมายในทุกๆครั้งที่ได้ทำการปล่อยซิงเกิลหรือปล่อยอัลบั้มออกมา ซึ่งวันที่ สอง พฤษภาคม อิมยองอุง ก็ได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกของเขาในชื่อ I'm Hero โดยในวันแรกของการจำหน่ายอัลบั้มมียอดขายบนฮันโททั้งหมด เก้าแสนสี่หมื่นหกร้อยยี่สิบสี่ ก๊อปปี้ ยอดขายถล่มทลายทำเอาช่วงนั้นอิมยองอุงกลายเป็นศิลปินเดี่ยวในฮันทออย่างเป็นทางการ ไม่เพียงแต่ทำยอดขายได้อย่างดีเยี่ยม อัลบั้มของเจ้าตัวยังติดอันดับชาร์ตในประเทศต่างๆมากมาย และยังได้มียอดไลค์บนชาร์ตเพลงเมลอนถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากเพลงถูกปล่อยออกมาอีกด้วยอันดับที่ สาม ปาร์คจีมิน กลายเป็นศิลปินเกาหลีแห่งประวัติศาสตร์ เมื่อสามารถสร้างสถิติอันน่าประทับใจบนแพลตฟอร์มสากลชั้นนำของโลกสำหรับปาร์คจีมิน หนึ่งในสมาชิกบังทันโซยอนดัน ที่ได้ปล่อยอัลบั้ม Fake ผลงานอัลบั้มเดี่ยวที่รังสรรค์ขึ้นเองโดยสมบูรณ์ มีไทม์ไลน์การโปรโมท list เพลงไปจนถึงคอนเซปต์และอื่นอีกมากมาย กระทั่งปล่อยเพลงออกมาอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมีนาคม ต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาการรอคอยทำเอาแฟนๆอดใจรอกันแทบไม่ไหว ที่จะได้ฟัง vocal ประจำวงร้องเพลงเต็มอัลบั้ม ซึ่งแน่นอนเพลงหลักอย่าง Like Crazy ก็โด่งดังพลุแตก แต่เพลงอื่นๆในอัลบั้มก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน ยอดขายอัลบั้มวันแรกนั้นมีมากถึง หนึ่งล้านสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ก๊อปปี้ นอกจากนี้ยังได้เป็นศิลปินเดี่ยวชาวเกาหลีที่มียอดสตรีมมิ่งสูงสุดในประวัติศาสตร์ Spotify อีกด้วยอันดับที่ สอง มินยุนกิ พ่อหนุ่มแรปเปอร์ประจำวงบังทันโซยอนดัน อย่างมินยุนกิ หรือชูก้า หรือชื่อที่ใช้ปล่อยอัลบั้มคืออากาสดี ได้ปล่อยอัลบั้มในช่วงเดือนเมษายนกับอัลบั้ม D-Day เป็นอัลบั้มที่มีความหลากหลายของเนื้อเพลง ทั้งร้อง แรป รวมถึงยังมีการ featuring อีกด้วย เพียงแค่เปิดตัวมาวันแรกก็มียอดขายอัลบั้มพุ่งมากถึง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด ก๊อปปี้ ทางนี้อัลบั้ม D-Day ก็ยังได้รับความชมจากเว็บไซต์ต่างประเทศให้คะแนนเต็ม ห้า ดาวกันมากมาย เท่านั้นไม่พอเจ้าตัวยังเดินสายโปรโมทเต็มที่กับการทัวร์คอนเสิร์ตหลากหลายประเทศอีกด้วย หนึ่งในนั้นก็คงไม่พ้นประเทศไทยที่ได้จัดเต็มกันถึง สาม วันเลยทีเดียว อันดับที่ หนึ่ง คิมแทฮยอง มาแรงแซงทางโค้งมากในตอนนี้หนึ่งในสมาชิกบังทันโซยอนดันอย่างคิมแทฮยองหรือ วี บี ที เอส ที่เจ้าตัวเพิ่งปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวกับอัลบั้ม Layover ที่เพิ่งปล่อยออกมาในวันที่ แปด กันยายนเมื่อวานนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ปล่อยเพลงออกมาแล้ว สอง เพลงให้ได้รับฟังกัน อย่างเพลง Love Me Again และ Rainy Day เป็นแนวเพลง อาร์ แอนด์ บี ที่เข้ากันกับเสียงทุ้มต่ำของแทฮยองเป็นอย่างมาก โดยทาง K-pop Chart ก็เพิ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ว่าอันดับหนึ่งยอดขายอัลบั้มศิลปินเดี่ยวที่สูงสุดในประวัติศาสตร์ อันดับหนึ่งในตอนนี้ก็คืออัลบั้ม Layover ของแทฮยองมีมากถึง หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ก๊อปปี้ แต่ทั้งนี้ที่ทำเอาเหล่าอาร์มี่หัวร้อนกันไม่น้อย เนื่องจากทาง K-pop Merch ได้ออกมาแถลงการขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะทางร้านไม่มีอัลบั้มให้เท่าจำนวนที่มีกับการพรีออเดอร์เข้ามา ส่งผลให้กระทบต่อยอดขายอัลบั้มวันแรกเป็นอย่างมาก แต่ทางร้านแจ้งว่าจะรีบจัดการออเดอร์ให้เสร็จอย่างรวดเร็วและนับเข้าชาร์ตวันจันทร์หน้า แต่ที่ทำเอาหลายคนไม่พอใจกันมากเลยนั้น เพราะยอดที่ถูกลบออกไปมีมากถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ออเดอร์เลยทีเดียว หากเทียบจากยอดปัจจุบันที่ถูกดันเข้าชาร์ตเท่ากับว่ายอดจริงของแทฮยองจะต้องเกิน สอง ล้านก๊อปปี้อย่างแน่นอน